โอเคนะครับก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ก็ BTC ของเราตอนนี้นะครับ ก็ปิดตัวเขียวนะครับเนาะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะRSI ก็ปรับตัวขึ้นแต่ยังไม่ผ่านค่า 50 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ยัง sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ18,700 ถึง 24,400 นะครับเนาะ ก็ตอนนี้หากมันทะลุแนวนี้ค่อยเข้าแล้วกันครับ19,500 600นะ ก็ค่อยพิจารณาเล่น L ไปก่อน รอให้มันยืนให้ได้ก่อนนะครับเนาะ โซนนี้ไม่ควรหลุดนะครับ19,330นะครับเนาะไม่ควรหลุดนะครับเนาะถ้ายังเป็นขาขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็เรามาดู ดอลลาร์บ้าง DXY ตอนนี้นะครับก็ทำ pattern ขาลงชัดเจนเนาะเกิด double top ข้างบนนะครับเนาะตอนนี้กำลังมาทดสอบที่ เส้น trend line เส้นประเนาะที่ผมตีไว้นะครับเนาะก็ตอนนี้อาจจะมีการ rebound ขึ้นไป test นะครับเนาะ test แนว MA 50นะครับเนาะถ้าไม่ผ่านก็จะได้ลงต่อนะครับสำหรับดอลลาร์นะถ้าดอลลาร์ลง BTC ของเราก็จะได้ขึ้นทันทีนะ ตอนนี้ยังติด time frame ใหญ่ยังติดเส้นไอ EMA 25นะ ที่ 19,600 700นะ ก็มีแนวโน้มฝั่ง long น่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับเนาะสำหรับ BTC เนาะ โอเค ก็เช้านี้ก็ดูค่อนข้างดีนะครับ สดใสปิดเขียวเนาะแล้วก็มาดูที่ในกลุ่มนะครับ ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ อยู่ที่โปรไฟล์นะครับเนาะก็ทำกำไรช่วยวิเคราะห์เหรียญต่างๆ หลากหลายเหรียญนะครับเนาะแล้วก็ วิเคราะห์หลากหลายเหรียญทำกำไรระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็ว่ากันไปนะ run trend นะครับเนาะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ BTC ก็ไม่น่ามีอะไรหรอก แผนสำหรับวันนี้ก็รออันนี้ก่อน รอเวกแนว 19,600 เราค่อย ทำการลงนะครับเนาะตอนนี้มันอยู่กึ่งกลางอยู่อย่าเพิ่งไปเข้านะ หรือถ้าใครแบบว่าแน่ๆก็คือรอมันลงมา test 19,300ถ้ามันไม่หลุด SL ไว้ใกล้ๆก็ได้ประมาณ 19,150 ก็ได้ SL ถ้าใครที่จะเล่นฝั่ง long เนาะSL ใกล้ๆนะครับเนาะก็หากมันไม่หลุดเราก็จะได้กลับขึ้นไปนะครับ โอเคหากหลุดเราก็ short นะ หลุดโซนนี้เราก็ short เพราะว่ามันจะอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 50 EMA 100 EMA 25เนี่ยครับถ้ามันต่ำกว่ามันก็มีแนวโน้มที่จะลงมากกว่าเนาะ สาย short แต่วันนี้ฝั่ง long ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ